สวัสดีค่ะพวกเรา L M S Y
วาเลนไทน์นี้นะคะ พวกเราสองคนก็จะมี fan meet ครั้งแรกนะคะ ที่ประเทศไทย
ใช่แล้วค่ะกับงานลูกหมีซอนญ่า
ลูกหมีซอนญ่า First Fan Meeting in Thailand Be My Valentine
First Fan Meeting in Thailand Be My Valentine เย้
ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะคะ ที่ True Icon Hall ICONSIAM
ค่ะ ทุกคนสามารถกดบัตรได้ที่ Thai Ticket Major นะคะ วันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับ inter fan นะคะ หรือว่าสำหรับใครที่ไม่ได้มาก็ไม่ต้องเสียใจไปเลย เพราะว่าทางเรานะคะก็มี live streaming แล้วก็บัตรสำหรับ rerun ให้ด้วย รับรองนะคะว่ามีเซอร์ไพรส์เด็ดๆใน fan meet ครั้งนี้แน่ ๆ เลย
ใช่ค่ะ มาดูกันนะคะว่าวาเลนไทน์นี้ของพวกเราสองคนเนี่ย มันจะไปสุดที่ตรงไหนนะคะ <laughs> And for the fans, we hope to see you guys soon in ลูกหมีซอนญ่า First Fan Meeting in Thailand Be My Valentine and I hope to be your Valentine.
To be your sweetest and the best Valentine ever in your life. For the ticket on sale.
You guys can buy on thai ticket major dot com. See you soon, baby!
See you.